เพื่อนสนิทแฉค่ายยับ จ้าวลู่ซือ โดนทำร้ายร่างกายและจิตใจ หลังมีข่าวป่วยหนักเดินพูดแทบไม่ได้ แฟนคลับวิจารณ์เรียกร้องต้นสังกัดรับผิดชอบด่วน ยังคงเป็นข่าวที่ทำเอาแฟนๆนั้นเป็นห่วงอย่างหนักทีเดียวค่ะสำหรับนางเอกสาวจ้าวลู่ซือที่ก่อนหน้านี้ได้มีภาพหลุดว่าเธอนั่งอยู่บนรถเข็นด้วยสภาพร่างกายที่อ่อนแรงและถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลกระทันหันจนกระทั่งตัวแทนของเธอได้ออกมาชี้แจงว่าจ้าวลู่ซือมีอาการป่วยและเข้ารับการรักษาตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาโดยงานทุกอย่างของเธอนั้นได้หยุดพักชั่วคราวเพื่อให้เธอได้ฟื้นฟูสภาพร่างกายอย่างเต็มที่แต่ต่อมาเพื่อนสนิทของจ้าวลู่ซือได้ออกมาเผยข้อความว่าเธอนั้นป่วยจนเดินไม่ได้และพูดแทบไม่ไหวซึ่งก็สร้างความวิตกกังวลต่อแฟนๆเป็นอย่างมากทั้งยังวิจารณ์ไปยังต้นสังกัดของนางเอกสาวที่ไม่เคยออกมาพูดเรื่องที่เธอนั้นป่วยมานานกว่า สิบ วันหากไม่มีภาพหลุดออกมาก็คงไม่มีการชี้แจงนี้เกิดขึ้นกระทั่งได้รับการยืนยันจากแพทย์แล้วว่าจ้าวลู่ซือนั้นมีอาการป่วยด้วยภาวะบกพร่องทางการสื่อสารหรือที่เรียกว่าอะเฟเซียนั่นเองท่ามกลางความเป็นห่วงของแฟนๆและการวิพากษ์วิจารณ์ไปยังต้นสังกัดอย่างมากมายถึงการที่ให้เธอนั้นโหมงานหนักจนส่งผลต่อสภาพร่างกายนั้นล่าสุดวันนี้ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักขึ้นในโซเชียลอีกครั้งหลังเพื่อนสนิทของจ้าวลู่ซือได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวไปถึงต้นสังกัดของนางเอกสาวว่าได้ทำร้ายร่างกายจ้าวลู่ซือส่งผลต่อสภาพจิตใจและร่างกายของเธอจนไม่สามารถลืมได้โดยในโพสต์ดังกล่าวเพื่อนสนิทได้กล่าวว่าเธอนั้นได้รับการยินยอมจากจ้าวลู่ซือที่จะเปิดเผยเบื้องหลังอันน่าเจ็บปวดนี้โดยเนื้อหาสรุปได้ว่าจ้าวลู่ซือถูกคนในบริษัททำร้ายร่างกายด่าทอเธอตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า วันนั้นเพื่อนรายดังกล่าวพบจ้าวลู่ซือกำลังนั่งขดตัวอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องนั่งเล่นเธอจึงเดินเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นจ้าวลู่ซือกล่าวว่าฉันไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงตีฉันฉันกลัวมากก่อนที่จะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเธอนั้นถูกคนในบริษัทลากไปด่าทอด้วยอารมณ์ในห้องน้ำนานถึงสองชั่วโมงด่าว่าอ้วนไร้ค่าไม่เก่งเท่าคนอื่นทำไมไปแคสบทแล้วไม่ได้งานควรพิจารณาตัวเองที่ทำไมถึงไม่ได้เป็นนักแสดงนำแต่หลังจากที่ถูกด่าทอนานถึงสองชั่วโมงนั้นคนในบริษัทก็เดินหนีเธอออกไปจ้าวลู่ซือจึงตัดสินใจออกไปด้านนอกแต่กลับถูกคนในบริษัทดังกล่าวตามไปดึงเธอไว้และคล้ายว่าจะตบและดึงผมของเธอเธอไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นความตั้งใจหรือผิดพลาดแต่กลับกลายเป็นเหตุการณ์ที่ติดอยู่ในใจของจ้าวลู่ซือมานานหลายปีกระทั่งเช้าของเหตุการณ์วันนั้นคนในเหตุการณ์ดังกล่าวก็ยังได้มีการโทรไปหาแม่ของจ้าวลู่ซือบอกว่าทำไปเพราะเมาแถมยังบอกอีกด้วยว่าจ้าวลู่ซือเองก็ไม่เชื่อฟังคนคนนั้นไม่เคยขอโทษและสำนึกผิดต่อจ้าวลู่ซือเลยสักครั้งตอนนั้นจ้าวลู่ซืออายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเหตุการณ์นั้นมีพยานทั้งคนในบริษัทและศิลปินอีกสองคนที่รับรู้เรื่องราวแต่เธอไม่อยากเล่าให้ครอบครัวฟังเธอเก็บมันไว้ในใจจนส่งผลต่อร่างกายและจิตใจของเธอมาจนถึงตอนนี้ นอกจากนี้เพื่อนสนิทยังได้กล่าวอีกว่าให้หยุดข่าวลือต่างๆที่ไม่เป็นความจริงเกี่ยวกับจ้าวลู่ซือและการแสดงความคิดเห็นที่ไร้สาระพร้อมย้ำปิดท้ายด้วยว่าข้อความทั้งหมดนี้ได้รับการยินยอมให้เผยแพร่จากจ้าวลู่ซือแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีรุ่นพี่ในวงการได้ออกมาเผยแชทที่ได้สนทนากับจ้าวลู่ซือโดยจ้าวลู่ซือได้มีการถามรุ่นพี่ว่าจะไปหาเธอที่หางโจวหรือไม่แต่เรื่องราวให้รุ่นพี่คนดังกล่าวรีบไปหาเธอเร็วๆพร้อมกับปิดท้ายประโยคด้วยว่าช่วยฉันด้วยงานนี้ทำเอาชาวเน็ตและแฟนๆออกมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์และต่างกังวลว่าจ้าวลู่ซือนั้นต้องเจอกับอะไรบ้างตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพร้อมทั้งยังขอให้ต้นสังกัดออกมารับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและส่งกำลังใจให้จ้าวลู่ซืออย่างล้นหลามทีเดียวค่ะ